ใจเย็นดิ
โห คนอะไรวะ กินขนมถ้วยได้เยอะขนาดนี้
อายนะเนี่ย ว้ายนี่ทิพย์ไม่ได้กินตรงนี้คนเดียวนะ
ไม่รู้
ทิพย์ไม่ได้กินใครอ่ะ
เห็นคุณทิพย์นั่งอยู่คนเดียวใครอ่ะ
โหได้มากี่ถ้วยเนี่ย
1 2 3 4มันอร่อยอ่ะ
อุ้ย
มันหยุดไม่ได้อ่ะ วันเดียวไม่เป็นไรหรอกไม่อ้วน
เดี๋ยวอ้วนนะ
โห
เดี๋ยวอ้วนนะ
ไม่อ้วนก็ยอมอะค่ะ
อ้วนก็เยอะ
โอ้โห
เยอะไปเปล่า
อร่อย
ก็กินกี่ถ้วยแล้วเนี่ย
อุ้ย
เนี่ย
พี่นับดิคะพี่นับดิ
คุณทิพย์คนเดียวอ่ะ
หนูคนเดียวอะเท่าไหร่คะ
โอ้
ตั้งแต่นี่มาใช่ไหม
ค่ะ เท่าไหร่คะอย่าไปบอกใครนะอายเขามันเป็น
เดี๋ยวจะ
เจ้าที่กินปกติทิพย์จะเป็นคนชอบขนมถ้วย
อ๋อ
แล้วเราก็กินแถวบ้านเราแต่เราไม่เคยเจอขนมถ้วยที่มันเหนียวมันมันแบบนี้
มันอร่อยไงเลยกิน่
ใช
โอ้ย
ปลาไปสี่ถ้วยแน่เลย กินจะลืม
นั่นน่ะ
เลี้ยงไม่ได้แล้วกินขนาดเนี้ย
อายนะเนี่ย
อายนั่นเนี่ย
นี่ขนาดอายนะเนี่ย
อย่าพี่ทิพย์
ข้าวนี่ไม่ได้กินแน่นอนเลยดูท่าเนี่ย
คือบังเอิญกินเจอะค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาไม่ได้ทำอาหารเจไว้ ก็เลยกินแบบนี้อะค่ะ
อ๋อแสดงว่าหิว
อย่าว่ากันนะ อย่าว่ากันนะ เดี๋ยวเราจะมีอะไรดีๆมาบอกอย่าว่ากันนะตอนนี้เราขอกินก่อนเพราะเราไม่ได้กินข้าว อายแล้วเนี่ย